ในภาคเหนือเราจะมี เอส เอ็ม อี กันอยู่ประมาณ หกแสนถึงเจ็ดแสนรายนะครับ แต่ หกถึงเจ็ดแสนรายเนี่ยอยู่บนดินและที่เหลือนะครับ อีกประมาณเกือบเท่าตัวเลย อยู่ใต้ดิน สิ่งสิ่งที่เป็นจุดอ่อนของของ เอส เอ็ม อี ภาคเหนือของเรา ด้วยเหตุที่เรามี เอส เอ็ม อี อยู่ใต้ดินเยอะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือข้อมูลข่าวสารต่างๆ อยากให้ถึงประชาชน เอส เอ็ม อี เนี่ยมันจะไม่ถึง
บทบาทสำนักงานภาคนะคะแบงก์ชาติเรามีสาขาอยู่สามแห่งนะคะซึ่งเราเรียกว่าได้เป็นเป็นเหมือนเป็นแขนเป็นมือให้กับสำนักงานใหญ่นี่แหละที่จะเอื้อมไปให้ถึงกับภูมิภาคซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะนำข้อมูลที่เราได้เชิงลึกในพื้นที่เนี่ยกลับป้อนกลับไปให้ทางสำนักงานใหญ่ที่เขาทำนโยบายในขณะเดียวกันพอสำนักงานใหญ่มีนโยบายอะไรมาเราก็คือคนที่จะเอาไปหยิบยื่นให้ถึงมือประชาชนให้มากที่สุดอยากเห็นธปท.เป็น trusted advisor คือคือคนเชื่อมั่นในเราอะเรานึกถึงธปท.เข้ามาหาเรามากขึ้น
เกาให้มันถูกที่คัน แล้วก็จะได้มุมมองของการเป็นตัวตนจริงๆ แล้วก็สามารถที่จะเอาเป็น ดัตต้าเบส ในการที่จะไปเสนอข้อมูลต่างๆ ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความต้องการของท้องถิ่นจริงๆ